สงเคราะห์ของมหาเถรสมาคม
วัดนายโรงร่วมกับโรงพยาบาลสงฆ์จัดตั้งกุฏิชีวาภิบาล
องค์ประธานสงฆ์ในวันนี้
โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาเถราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ รองเลขาธิการพระราชวังเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีเปิดกุฏิต้นแบบสถานที่ดูแลพระภิกษุอาพาธ ที่วัดนายโรงเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร ได้มีพิธีเปิดกุฏิชีวาภิบาลวัดนายโรง โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคม
โดยทั้งหมด พบว่ามากกว่าร้อยละ
เจ้าคณะใหญ่หนเหนือเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
สภาวะสูงอายุ และมีแนวโน้มที่จะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น
และในฐานะประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของมหาเถรสมาคมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
ซึ่ง
พลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระ รองเลขาธิการพระราชวังเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมกันนี้รองศาสตราจารย์ดรชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นายแพทย์ธนินทร์เวชชาภินันท์รองอธิบดีกรมการแพทย์
อธิบดีสงฆ์ พระเชตุพนวิมลมังคลาราม
นายแพทย์อภิชัยศิรกุลจิราผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงฆ์
ซึ่งโดยทั่วไปพระสงฆ์จะมีวัด
ร่วมในพิธี
ประสาธุชนพุทธบริษัท มีความปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง
การนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาความสำคัญตอนหนึ่งว่า
ใน นำหลักการ อุดมการณ์วิธีการทางพุทธศาสนามาบูรณาการ
คณะสงฆ์โดยมหาเถรสมาคมได้สนองพระราชศรัทธา ในสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า
กับพระราชปรัชญาเศรษฐ
รับเป็นธุระนำหลักการ อุดมการณ์ วิธีการทางพระพุทธศาสนามาบูรณาการกับพระราชปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้เกิดประโยชน์สู่แก่ประชาชนทุกกลุ่มวัย สามารถพึ่งพาตนเองได้และแบ่งปันสมานฉันท์สามัคคี
เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์
โดยเฉพาะด้านการสาธารณสงเคราะห์
ประธานสงฆ์
เกื้อกูล พัฒนา บูรณาการ อบรมประชาชนให้มีศีล มีสุข มีสัมมาชีพ ประสานความร่วมมือของวัด ชุมชน โรงเรียน และส่วนราชการ พัฒนาสร้างสังคมสุขภาวะสู่นโยบายระดับชาติ ทั้งนี้พระครูรัตนโสพลเจ้าวาดวัดนายโรงกล่าวถึงกุฏิชีวาภิบาลว่า
กราบเรียนเชิญอีกเก้าท่านนะครับได้
ด้วยทางวัดนายโรงได้ร่วมกับโรงพยาบาลสงฆ์ดำเนินการจัดตั้งขึ้น
ถวาย แด่พระสงฆ์
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เจริญชัยมงคลคาถาครับ
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชศรัทธา โปรดพระราชทานผ้าไตรเครื่องไทยธรรมถวายแก่พระสงฆ์สมณศักดิ์ โดยมีพลอากาศตรีสุพิชัยสุนทรบุระเป็นผู้เชิญถวาย
ตา อิทธิกิจจัง
ทั้งนี้การจัดตั้งกุฏิชีวาภิบาลที่วัดนายโรงถือว่าเป็นต้นแบบแห่งที่สอง จากเป้าหมาย สิบสาม เขตสุขภาพ เพื่อดูแลรักษาพระภิกษุอาพาธ
โรงพยาบาลภาคีเครือข่าย
โดยสามารถรองรับพระในวัดก่อน
และ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
และจากนั้นในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ต้อง
จะได้เปิดให้บริการทางด้านการแพทย์แผนไทยสำหรับพระสงฆ์
นอกจาก กุฏิ ชีวภิบาลแล้วก็จะ
ตลอดจนบุคคลภายนอกที่สนใจด้วย
รับประทานเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ